สวัสดีครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าแม่นนะ
ปู่เสือ
ปู่เสือ หลายช่องทางนะที่ติดตามมาครับวันนี้ ปู่เสือสายเขมรนะครับ วันนี้ทีมงานนะก็พากันมาตาม
ไปดูหลัก
จะเป็นยังไงนั้นมารอติดตามและรับชมนะครับผม
ล่าง 47 ตัวตรง แล้วบนล่ะครับ
บนน่ะสอง
ชุดเต็มเก้าคู่
59
เดี๋ยวจะปู
เดี๋ยวเว้ากันก่อน เอาจังไหน
ชุดเต็ม ฝันจังไหนปู่ ฝันก่อน ถามความฝันก่อนก็ได้
โอ้ย พร้อมยัง
ฝันกับฝัน
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม
ฝันโดนแล้ว ฝันต่องวดแล้ว
ครับ
นมัสการครับปู่
ครับ
โอ้ เสียงสิได้ยินบ่น้อนี่เนาะ บ่ได้ติดไมค์
เจริญพร เจริญพร ยิน
โอ้ หายไปหลายงวดบ่ได้มาตามปู่
ผมมาเนาะ
โอ้
งวดละมาก็จุดธูปไว้ก็บ่มีคนมา งวดละมาส่งไปมันก็เข้าสามตัวถ้าเข้าโทษเนาะ
คือเลขปู่ก็ยังปล่อยสู่งวดอยู่เนาะปู่เนาะ
เขามาเอา โทรมาเอาทุกงวดแล้ว ผู้ใดโทรมาก็ได้พวกนั้นแหละ
ปู่อยู่ใกล้นี่เลยบ่ได้มาหาจักเทื่อ
อ๋อ เฮ็ดไว้แล้ว เลขมันเป็นเลขสูตร
ของปู่นี่หลักๆนี่ใส่เลขสูตรเนาะปู่
เลขสูตร เลขฝันก็โดนๆ สิได้ฝันเทื่อนึง บ่ได้ฝันทุกงวด
เลขคำนวณ
เลขสูตรกับเลขฝันตรงกันมื้อใดนี่ บ้า พอได้ไปเซ็นเหล้ากินได้อยู่
ว่าก็ว่าพลาดยากอยู่แล้ว เลขเก้าคู่นี่ บัดส่งให้ของเก้าคู่ มันสิบ่ผิดจักเทื่อ
ครับ
คือหลักๆปู่สิเอาเลขสูตรเนาะปล่อย
แต่เลขสูตรปล่อย
ใส่งวดนี้ฝันละไปปู่
ฝันอยู่ห้องบ่ทันเน้นดอกฝันนั่น เน้นแต่เลขสูตรก่อนน่ะ เดี๋ยวสิบอกสุดท้ายมันดอกเลขฝันนะ
ห่วย บ่เว้าในคลิปนี้เลยบ่
อ๋อ สุดท้าย
เพื่อมัน
ฝันตั้งแต่เต้าหวดพุ้นละ ฝันว่าผู้เฒ่าใส่บาตรนำเนาะ ผู้เฒ่าสองคน เฒ่าแม่ญิงสิแปลเอาวะ แปลจังได๋
490 ติปู่
ผู้เฒ่าใส่บาตร
อ้าว แม่ญิงก็สี่
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสองคนน่ะ
ว้าว มันไปอีกแล้ว ผู้เฒ่าสองคน ผู้เฒ่าแม่ญิงบ่
ผู้เฒ่าแม่ญิงทั้งสองล่ะ
ใส่บาตร
เออ ฝันตั้งแต่ก่อนมื้อวันศีล
บาตรก็
บาตรก็ศูนย์
กลมๆก็ศูนย์
แม่ญิง
แต่อาตมา แต่หลวงตาตีไว้ อาตมาว่า ผีก็สี่เนาะ
ผีบ่นี่
ผีก็สี่ ผีตัวผู้เฒ่าตายไปแล้ว คนที่ตายไปแล้ว ผีก็สี่อยู่แล้ววะ
ครับ
ผู้เฒ่าก็เก้า
ครับ
ศูนย์กับบาตรกับศูนย์อยู่แล้ว
490
เออ
ว้าย
มันถืกกับเลขหุ้นและเลขสูตรมันก็ 460 นี่ มันเป็นเลขตัวเดียวกันนะ
ให้ระวังกลับหัวกลับหางว่าซั่นเนาะ
เออ สีมาว่ามันเกี่ยวกันกับเลขสูตรนำนะ
490
เอาเลขสูตรมาไหน
เอาเลข
เลขสูตรก่อน เลขสูตรก่อน
มันมีอยู่
ตัวที่หนึ่ง เอา
959 แล้วก็ 69
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว สาสาปู
9
69
6 เก้า
นี่
พิเศษเนาะ
169นี่169นี่นะตัวพิเศษ69สองตัวมีตัว69อยู่หันมันมีบ่
ชุดสามตัวเนาะ
169สุดพิเศษ
อ่ะตัวพิเศษนี่
อันนี้พิเศษเนาะ
เลขสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวจังหางปู
สองตัวมีเก้าหางแต่เอาตัวคู่เน้นมันก็ได้บ่เอาหมด
อืม
แต่บัดพอเอาหมดไปมันออก ส่วนมากให้ไปสองคู่จังซี่บัดมันออกตัวอยู่หลายๆส่วนหลายบัดให้ชุดเต็มไปแล้ว
เอาพ่ออยู่ตอนนั้น
พ่ออยู่เนาะ
บ่ให้ชุดเต็มแล้วบ่เฮา
เอาตัวหน่อยตัวหน่อย
จังไปวงกลมให้ตัวใดตัวเด่น
แมนแมนครับปู
อ่ะที่นี่เอาไอ้เลข
เอาสองตัวครับปู
ชุดเต็มมัน
อืม
ครับ
59
59
69
69
58 68
58 68
60 62
58 68 60 62
50 20เท่านั้นแหละหกคู่
50 20
6 คู่ 7 6 คู่ 8 8คู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่
แปดตัว
อืม
อ่ะเบิ้ง
อืม
แม่นบ่ปู
ถือเรือถือละเลขล่างมันเลขล่างสี่คู่
โอ้
ล่างอีกเหรอ
ล่างวิ่งวิ่งเจ็ด
เอาตัวมากัน
เจ็ดกับสี่นี่แหละแต่ผู้ใดมักสี่ก็เอาสี่แต่มามักเจ็ด
ล่างอ่ะ
วิ่งสี่
สี่
วิ่ง
สองสี่เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งยังก็
วิ่งสี่กับเจ็ดแต่มาสิเน้นให้เลขเจ็ดผู้ใดมักสี่ก็เอาสี่มันสอง
ล่างให้วิ่ง4กับ7
สี่กับเจ็ด
มีอย่างไร
จับคู่
42 47 46 49
46 49
42
7 4 6 4 9ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
เน้นตัวเดียวเลย47
วงกลมให้เลย47 เน้นๆงวดนี้
47 เน้นเลย
ตัวบนเน้นตัวใดปู
บนเน้น69ครับ60กับ 95
เอาตัวบนวงกลมให้แน่ตัวบน 6 9 8 5 8 6 8
9
เพราะว่าหลัก
6 0 6 2 5 0
กันสอง
2 0 วงกลมให้เน้นๆ59 6 9 6 0
เพราะว่าหลักหลักสิบล่างมันสีเด่นตัวสองตัว
ครับนี่ได้ปู
หลักสิบล่างมันสีเด่นตัวสองตัวบัด47บ่มานี่27สีมาทันทีเลย
46
คิดไว้โลด
แล้วก็ 49
บัด47บ่มา27สีเข้าทันทีเลย
โอ้กั้นตัวกั้นบ่ครับ27นี่
กัน47อ่ะ
ครับปู่เสือสายเขมร
ครับ อันนี้เป็นเลขล่างนะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เลขฝันกับ940แหละตัวเดียว
เอา
ตีให้เลย
940ลงข้างล่างนะ
ความฝันเลขความฝัน
เลขความฝันเขียนบอกเลขฝัน
ฝันความฝันปูคือ940
940 090นี่ก็ได้เก้าอิหยัง409ก็ได้490ก็ได้แล้วแต่ว่าเราสิกลับเอา
สี่
แต่ตมาแต่ตีว่าผู้เฒ่าก็เก้าผีก็สี่
940 เนาะ
940
ครับ
ตายก็ศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
บาทก็ศูนย์อยู่แล้วแม่นเหรอ
อืม
ตีจังซี่
จะเยอะหน่อยนะ
ปู่เสือสายเขมรอ่ะเทียบกันเบิ่งมาเทียนี่
เลขฝันต่างหากเด้อเลขฝัน
ฝันว่าผู้เฒ่า ก็ใส่บาตรว่าผู้เฒ่าก็
อ่ะแคปไว้
ผู้เฒ่าก็เก้า
แคปไว้เด้อ
แคปไว้ชอบตัวไหนก็จัดเนาะ
อยู่แล้วเนาะ
เราจะตัวนี้
ครับผมครับ
ไม่ชอบก็ผ่าน
ก็พอตัวนั้นก็ต้อง
นะครับนี่คือเลขปู่เสือสายเขมร
บัดลางคนเขาตี92ผู้เฒ่าสองคน
ที่จะแยกที่จะแยก
เด้อ พี่น้องมาตามให้แล้ว
ครับ
แต่เฮาเว้าไปหลายมันก็หลายตัว
หลายๆคนบอกว่าให้มาตามให้
ครับแต่
อืม
ตามให้แล้วนะครับ
เน้นๆที่ปู่ชอบนี่ ผมสังเกตนะล่าง
490แล้ว
นะครับ
นี่คือ
ล่างปู่ให้47
เจ็ดตัวเดียวแหละล่ะมันสิให้
ครับ
มันเขียนลายอะไร
ตัวกันไปคือ
เขาจะแยกเลยเขียนใบหนึ่งต่างหากใบหนึ่งต่างหากเนาะมันติดงง
บนแกก็จะให้เน้น 59 69 60แต่
เรียงไหนเอาแบบนี้ละอ่ะ
อืม
ถ้าใครจะชอบชุดเต็มก็เอาชุดเต็มนะ
แต่เบิ่งแล้วถ้าเลขคู่ใดมันจะเข้าความฝันของเขา
ครับ
ของผู้ FC เขาเบิ่งอะเลขใดมันถือเลขเขา
อืม
บัดบ่มักก็เอาเลขวิ่ง
ทำนี่ก็พอแล้ว
เอาแค่นี้พอแล้วอ๋อ
เข้าไปใส่เลขกับของก็ได้7กับ4ผู้ใดมีหลักอื่นก็เอามาใส่ได้
โอ้มาใส่ได้
ครับ
เออ
อืม
วิ่ง7กับวิ่ง4
นี่ครับ เอาเด้อฝากเบิ้งเลยครับเด้อเดี๋ยวผมจะลงกองไฟบ่
ถ้าข้างบน6กับ 5ยัง6กับ5วิ่ง6กับ5ข้างบน
ได้แล้ว
เขียนที่บอกบนวิ่ง6กับ5
อย่าไปเผาถิ่นนี่นะ
อันนี้คือ อันนี้เลขบนเนาะ
นี่เลขไฟไหม
นี่ค่ะเลขบนเนาะค่ะเลขบน
อันนี้ของปูเลยครับอ่ะสแคปไว้ครับเพื่อท่านผู้ชม
ปู่เสือสายเขมรเนาะค่ะ
เลขวัดเป็นอันนี้
นี่เลขบนเนาะ
อืมครับ
ตัวนี้นะเขา
แคปไว้ครับนี่
ตัวนั้น
เลขสามตัว
อืม
นี่นะเขาเนี่ย พุ่นวันที่25 26 เขาโทรมาตัวเดียวเน้นๆให้เขาบัดนี้
เออ โอเคนะครับ แคปไว้ ปู่เสือสายเขมรครับ
ครับ
มักต้นโตกับของ
96ครับ ส่วนตัวเนาะ
เออ
แล้วก็
96 กับร่องกับ660กับตัวนั้นล่ะใช่ไหม
ครับ
มันบ่เข้าสามสุดนี่ ก็สิมีตัวอื่นตัวกันมันหลายเขา
ครับ
พอเลขมันเต็มให้เต็มสุดไปเลยนะ
ครับ
เต็มสุดไปผู้ใดเขาเบิ่งเขาสิมักตัวใดเขาความฝันเขาตัวใดเขาก็สิเอาตัวนั้น
นั่นแหละบอก
ถ้าหาว่าให้เลขไปตัวเดียวสิไปถือพอถือกับเลขเขาเขาก็บ่ซื้อนำเราแล้ว
ครับ มันจะเป็นอย่างนั้น
เออ
ถ้าไปโดนเลขที่ชอบก็
ดึกๆเลขเขาตอบไปซื้อนำเลขเฮา
ครับ ตัวเดียวครับ นี่
ก็เลยคำนวณก็เป็นแนวทางญาติโยมเอ้ยพากัน
ชุดเต็ม ถือไว้หน่อยพี่อุ
อืม
เบิ่งเอา
เป็นแนวทางคำนวณนะครับ นี่
มันฮู้สันมันก็รวยทุกคนล่ะล่ะ
เราก็เดินทางมา ครับ แต่ก็ของปู่นี้เข้ามากี่งวดแล้วครับ
โอ้ ปีนี้มันหลุดน้อยเด้อแต่เลขวิ่งเข้าสูงว่า
อืม
มันหลุดวัง เลขอิหยัง
ครับ
มาออกอยู่อันนี้ล่ะเชียงใหม่นี่บ่เข้า